เย่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับอุ้ยแล้วก็พี่ชิงในรายการภาษาจีนของหนู
ค่ะ TUHUA ค่ะ让我们帮您提高您的汉语水平
วันนี้เรามาการเสนอ เสนอคำว่า
คำนี้ยาวหน่อยเนาะ
อืม
อืม
八竿子打不着
ปากันจือตาปูเจ้าแปลว่า
八竿子打不着ให้พี่ชิงแปลด้วยกันนะฮะที่พี่ชิงเป็นคนจีนปากันปากันจือ
อ่ะ โอเค ปาการจือตาปูเจ้าคือจริงๆแล้วเนี่ยปาการจือนี่เป็นใช้คำศัพท์ในโบราณที่เขาว่ากันว่าปาการจือเป็นไม้ยาวๆที่ยาวประมาณปากันน่ะ
อืม อืมก็คือมันคือ
น่าจะ
จำนวนประมาณความยาวของมันก็ คือในที่นี้เราไม่ต้องไปรู้หรอกว่ามันยาวขนาดไหนแต่มันสิงหลงว่ามันยาวมากอืมความหมายเขาคือยาวมาก
มันยาวขนาดไหนแต่แค่รู้ว่ามันยาวมาก เออสรุปก็คือยาวมาก ยาวมากตาปู้เจ้าตาคือตี
ตี
ตาปู้เจ้าก็คือตีไม่โดน
มันยาวมากอะมันยังตีไม่โดนเลย เพราะฉะนั้นประโยคนี้หมายความถึงคำว่า
เออ ก็คือแบบเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
ไม่เกี่ยวข้องกันเลยมันไม่ได้ไปในทางเดียวกันเลย
ใช่เรื่องนี้กับเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยปากันสียังตาผู้เจ้า
เออ
โอเค
หนึ่งประโยค เช่น
อืมอย่างสมมติว่า
สมมติว่าลางานดีกว่าสมมติว่าวันนี้ลางานไม่มาทำงานแล้วบอกว่า
เออ บอกว่าอะไรอ่ะ
บอกว่าเพราะว่าวันเนี้ย
รู้ละวันนี้ไม่ลาเออวันนี้ลางานเพราะว่าห้างเออเซ็นทรัลเวิลด์ปิด
เออ ก็หัวหน้าก็เลยบอกว่า八竿子打不着ก็คือมันไม่เกี่ยวข้องกันอ่ะจะมาหยุดได้ยังไงเป็นประโยคประมาณนี้ก็คือ八竿子打不着ใช้ในประโยคที่แบบ
เออแล้วมันหยุดได้ยังไงอ่ะ ใช่
รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่คนละเรื่องอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยมันมันน่าจะเอามาเชื่อมโยงกันได้
มัน มันไกลกันมากอ่ะ มันคนละเรื่องกันหรือว่าในภาษาจีนมีคำอื่นๆที่ง่ายกว่านี้ก็คือเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาชื่อ
ใช่แล้ว 两码事
เลี้ยงหมาชื่อเลี้ยงหวยชื่อ
两回事
อ่าอันสองอันนี้ก็ได้เลี้ยงหมาชื่อเลี้ยงหวยชื่อหรือ
ใช่ จริงๆความหมายเดียวกัน
จริงแล้วถ้าเกิดเป็นเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าเลี้ยงหวยซ่าเลี้ยงหมาซ่า
两回事儿两回事儿
อ่า 两回事ไอ้这个就是两回事ละ
อ่า
这个您说的这话是两码事的
เออก็คือเรื่องนี้กับเรื่องนี้มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะคะ
ประมาณนี้ ใช่ ครับผม
อืมปากันจือตาปูเจ๋า
แล้วก็ แล้วก็มาดูตัวหนังสือกันเนาะตัวหนังสือพวกนี้จะเป็นตัวหนังสือง่ายๆทั้งนั้นเลยป้าที่แปลว่าแปด
อืม แปด
แล้วกันเนี่ยก็คือไม้ไม้นะเป็นไม้ยาวๆ
ไม้ ไม้เรียว ไม้เรียวไม้ไม้อะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วก็จื้อเนี่ยก็คือคำเดียวกันกับกันจื้อการจื้อก็คือไม้ยาวๆเหมือนกัน แล้วก็ตาซึ่งแปลว่าตี
ตี
ปู้ที่แปลว่าไม่เจ๋าที่แปลว่าโดน
ไม่
ตีไม่โดนเท่านั้นเอง
เออตาผู้เจ้า应该是这样翻
เออตาปูเจ๋า
ตาผู้เจ้าคือตีไม่โดน
ตีไม่โดนครับผม
อืม
ถ้าวันนี้เรากับเราก็มีคำศัพท์ดีๆที่มาแนะนำให้เพื่อนไปใช้ในชีวิตประจำวันกันก็เท่านี้เนาะอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มาติดตามแฟนเพจแล้วก็ได้แชร์แฟนเพจให้กับเพื่อนๆทุกคนได้มาเรียนภาษาจีนที่ไม่สามารถเรียนได้ในห้องเรียนกันเยอะๆ
ใช่แล้วก่อนกลับนะคะวันนี้เรามีของขวัญพิเศษมาสำหรับ
แฟนคลับ
แฟนถูกว่าของพวกเรานะคะเพราะว่าใช่เพราะว่าสองเทปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดถึงมีบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่เขายอมเสียสละชีวิตเสียสละชื่อเสียงของเขานะคะ
แฟนคลับพี่เปาฮะ ใช่ หรือว่าถ้าเกิดพูดคำว่า
脑子进水
เราจะเพื่อนเพื่อนก็จะนึกถึงเขาได้เลย
เออ 脑子被门挤脑子被驴踢แล้วก็ยังมี傻了吧唧
ใช่ วันนี้ เอ่อวันนี้เนี่ย
นะ
พี
ในที่สุ่ด
เขามีรูปมาให้ดู
ในที่สุดเราได้รับอนุญาตจากเขาแล้ว
อ่าได้รับเขาอนุญาตแล้วเหรอ
นะ ที่ ใช่เขาอนุญาตแล้ว
นี่ไม่ได้ขโมยโทรศัพท์เขามาเหรอ
ไม่ใช่เขาอนุญาตแล้วเราเป็นคนที่มีมารยาทเราไม่เอาเอาของเขามาโดยอะไรนะพละการ
เอาเหรอ โอเค โอเค เออเอาละ 八竿子打不着ไม่เกี่ยวกัน เอาเอารูปมาให้ดูเลย
ไม่เกี่ยวกับใช่ไม่เกี่ยวกันกับคำศัพท์วันนี้นะ แต่ว่าแค่อยากเป็น
เกี่ยวดิ 八竿子打不着มันไม่เกี่ยวกัน มันเลยเกี่ยวไง
<laughs> ก็คือจะมาขอบคุณแฟนแฟนแฟนเนาะที่คอยติดตามเรามาตลอด
อืม
เราก็จะมาโชว์รูปกัน
อันนี้เป็นของขวัญครั้งแรกใช่ไหม
เดี๋ยวขอหารูปแป๊บหนึ่ง
เอารูปให้ดูเลยว่าเราจะได้เห็นถึงโฉมงามของพี่ไฝ
เตรียมใจดีๆนะคะทุกคน
หรือว่าใครที่กลัวผีหรือว่าเขาใจอ่อนเนี่ย ให้ปิดตอนนี้ไปเลยไม่ต้องดู <laughs> เป็นยังไงบ้างเห็นไหมว่า ซูมด้วย <laughs> ดูดีปะพอแล้วสำหรับวันนี้แล้วก็ bye bye กันไปด้วยรูปพี่ไฝ่นะครับผม
ใช
เดี๋ยวรบกวนช่างกล้องซูมออกให้ด้วยครับ
อืม
กลัวแล้วเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็พิธีกรดีๆของ ที ซี ไอ ที วี ไว้ผลิตรายการดีๆให้กับคนดีๆอย่างคุณดู
ใช่แล้วค่ะ วันนี้อุ้ยชิงชิง แล้วก็พี่ฝ่ายพี่เปานะคะลาลาคุณผู้ชมไปกันแล้วบ๊ายบาย
พี่ไฝบ๊ายบาย 再见。